เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เมื่อเข้าสู่ช่วงปี 2554 โหราจารย์หลายสำนักนะคะก็ได้ออกมาพยากรณ์ถึงสถานการณ์ของประเทศในอนาคตข้างหน้าค่ะว่าสถานการณ์ทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้ซึ่งวันนี้นะคะทางสำนักข่าวทีนิวส์ก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พิเศษโหราจารย์สองท่านค่ะคือนายกิจจาทวีกุลกิจหรือหมอนิดกับนายชัชวาลเผ่าสวัสดิ์หรือหมอดอนค่ะซึ่งเราจะไปร่วมฟังคำพยากรณ์ดวงบ้านเมืองของประเทศไทยในปี 2554 นี้นะคะว่าจะมีแนวโน้มและการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าดิฉันก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกับในส่วนของบทสัมภาษณ์พิเศษนี้ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เศรษฐกิจเลยเนี่ยนะ ในปีพ.ศ. 2554 และปีพ.ศ. 2555 ยังไม่ดี เพราะนั้นใครลงทุน ที่จะลงทุนใหม่เนี่ยต้องระวัง ถ้าดวงไม่ดีจริงๆโอกาสเจ๊งมีสูง อย่าหวังว่าเศรษฐกิจในปีพ.ศ. 5455 จะดีขึ้น ค่าเงินบาทจะกระทบคนส่งออกอีก มันจะเจอทั้งเศรษฐกิจภายในและภายนอก ไปถึงภายในประเทศและการส่งออก มันจะดีสำหรับผู้นำเข้า นะ ไอ้ที่จะกระทบ เห็นเนี่ย การท่องเที่ยวก็ยังไม่ดี นะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมการท่องเที่ยวยังไม่ดี บ้านจัดสรรถ้าไม่ได้อยู่ใกล้สถานีไฟฟ้ารถไฟฟ้า จะซึมหงอยเลย จะขายยาก นะ มันมีสินค้าที่ดีอยู่ไม่กี่ชนิดเองเช่น สินค้าพวกวัยรุ่น พวกมือถือรุ่นใหม่ อย่างนี้ก็เรียกพวกวัยรุ่นใช้อะไออะไรพวกนั้นผมก็เรียกไม่ถูกกับเขา นั่นน่ะนะเพราะของที่หากินกับพวกวัยรุ่นไปได้ ในวงการบันเทิงไปได้ แต่พวกเนี้ยจะไปได้ นะ และเศรษฐกิจโดยทั่วๆไปในปีที่คุณคอยดูเนี่ย พ่อค้าแม่ค้า จะร้องกันทุกคน จะร้องกันแบบโหยหวนน่าสงสาร แล้วก็ ในปี 5455 ติดต่อกันเนี่ย สามารถที่จะเกิดเหตุ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในทางด้านการเมือง เรามาพูดถึงถ้ามีการเลือกตั้งก่อน ถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ย ผมว่ายังไงยังไง พรรคเพื่อไทยก็มา ชนะประชาธิปัตย์ ยังไงยังไงก็ชนะประชาธิปัตย์ ถ้าเลือกตั้งกันแบบที่ว่า ไม่โกงกันแบบวินาศสันตโลไม่ใช้อำนาจข้าราชการอำนาจรัฐ ไม่มีทางกิน ไม่มีทางกินพรรคเพื่อไทยได้ แต่พรรคเพื่อไทยเองก็ต้องหาพรรคร่วม เพราะคะแนนเสียงไม่ได้ทิ้งขาด นะ อย่าคิดว่าพรรคเพื่อไทยอย่าชะล่าใจว่าจะได้สสเกินกึ่งหนึ่งไม่มีทาง
อืม
มันไม่ใช่เวลานั้น นะมันคนละยุคแล้ว
แล้วที่ว่าถึง55นี่ช่วงกลางปีหรือปลายปีหรือยังไงคะถึง55ถึงปี55เนี่ยค่ะ
55เนี่ยนะ ดวงผู้ใหญ่ในประเทศไม่ดีมากๆนะ ในยังในปี53ที่ผ่านมาผมทำนายว่า ปีเสือดุคนจะตายเป็นเบื่อบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ
อืม
ที่ผมทำนายเมื่อปี53ไว้ และเหตุการณ์มันก็เกิดเพราะอะไร เพราะดวงผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่ดีหลายคน
ค่ะ
ปี55มาเจออีก
แล้ว
แรงด้วย
54แรงด้วยไหมคะ
ดีมันจะ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกับ ตอนจะมันจะต่อเนื่องกันไป ผมยังมองว่า มันจะมีการเลือกตั้งหรือ ผมยังมองว่ามันจะมีการเลือกตั้งหรือ เผลอๆอาจจะไม่มีการเลือกตั้งหรือถ้าเลือกตั้งแล้วไม่นาน สีเขียวออกมา แน่นอนเลย เหตุการณ์ภัยธรรมชาติปี53เป็นยังไง54ก็เป็นอย่างนั้น เช่นร้อนก็ร้อน จนตับแตก แล้งก็แล้งจน แม่น้ำโขงเดินข้ามได้อย่างนี้
อืม
นะ หนาวก็ฝนชุกก็ชุกจนท่วมเหมือนกัน หนาวก็หนาวอย่างนี้ มันจะเหมือนกัน
อืม
มันจะเหมือนกัน
แรงกว่าไหมคะหรือว่า
พอกันเลย
อืม
พอกัน ผมว่าใครขึ้นมาเป็นรัฐบาลในปีพ.ศ. 5455เนี่ย เพราะว่าคนไหนเป็นผู้นำเป็นนายกเพราะว่านายกเฮงซวยกัน คือเฮงที่มาเป็นนายกที่ได้เป็นนายก
อืม
แต่ซวยที่มาเป็นในยามที่ประเทศชาติมีปัญหา
อืม
เหนื่อย ใครว่าเก่งแค่ไหนก็แก้ไม่ได้ด้วย
อืม
เพราะประเทศมันยับเยิน มันยับเยินหมดนะ
ในปี 54 นี้เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า อาจจะ พลิกผัน ทำให้รัฐบาลเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะนะครับในช่วง ปี 54 นี้เนี่ยมันมีดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ ที่โคจรมา อยู่ในเรือนวินาศนะครับแล้วก็ทับ ของดวงเมืองด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาที่รัฐบาลเนี่ยจะต้อง แก้ไขนะครับอย่างเร่งด่วนนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของการคอร์รัปชันภายในประเทศนะครับเพราะว่าปัญหานี้เนี่ยจะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อแล้วก็ถ้าเกิดว่ารัฐบาลแก้ไขปัญหาในเรื่องการคอร์รัปชันไม่ได้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาความแตกแยกของสังคมขึ้นมานะครับโดยเฉพาะนะครับให้จับตามองให้ดีนะครับที่ ดาวพฤหัสเข้ามาทำมุมกับดวงเมืองตรงนี้เนี่ยนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของ กลุ่มของภาคเอกชนนะฮะกลุ่มของภาคเอกชนที่อาจจะมีความสนิทสนมกับ ทางฝั่งรัฐบาลอยู่บ้างเนี่ยใช้อาศัยช่องว่างตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ เข้ามาในเรื่องของการ ประมูลงานหรือการจัดจ้างวิธีพิเศษอะไรก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งจะทำให้ได้เปรียบคู่แข่ง ของเขา และจะเป็นจุดที่รัฐบาลจะต้องหนีไม่พ้นในเรื่องของ การแตกหักขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นภาพมุมรวมที่ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปี 54 นะครับ สำหรับปีนี้เนี่ยนะครับเหตุการณ์ก็ คงจะไม่รุนแรงถึงขั้นเผาบ้านเผาเมืองอะไรกัน เหมือนปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าผมจะแบ่งเป็นช่วงครึ่งปีแรกก่อนนะครับครึ่งปีแรกของปี 54 ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือน มิถุนายนนะครับมิถุนาเนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยผมใช้คำว่า เป็นช่วงที่ดวงดีของรัฐบาลเนี่ยนะครับจะมีอยู่2เดือนเท่านั้นนะครับคือเดือนมกรากับเดือนกุมภานะครับซึ่ง2เดือนเนี่ยมกรากับกุมภาเนี่ยตัวของรัฐบาลยังแข็งอยู่ นโยบายต่างๆที่ท่านผู้นำประเทศได้แถลงนโยบายมาก็ มีโอกาสที่จะทำได้ตามนโยบายนะครับ2เดือนนี้ผมถือว่าเป็น โอกาสทองของรัฐบาลนะครับแต่ที่น่าจับตามองที่สุดนะครับจะอยู่ในช่วงของเดือนมีนาเมษาพฤษภานะครับเพราะว่า3เดือนนี้เนี่ย ในของดวงเมืองเนี่ยนะครับก็ ดาวอาทิตย์เนี่ย เดินเข้าสู่ภพวินาศนะครับซึ่ง ดาวดวงนี้เนี่ย ก็จะไปสัมพันธ์กับดวงของท่านผู้นำประเทศด้วยนะครับดวงของท่านนายกอาจจะเกิดความระส่ำระสายขึ้นในบ้านเมืองได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเดือนมีนาเมษาเนี่ยนะฮะก็ อยากจะฝากนะครับกับท่านผู้นำประเทศและรัฐบาลว่าสำหรับในเรื่องของ ท่านผู้นำประเทศมีความสามารถที่ดีที่เก่งอยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านนำเอาความสามารถที่เก่งของท่านเนี่ยมาพลิกวิกฤตของบ้านเมืองในครั้งนี้ได้เนี่ย ก็ปัญหาความรุนแรงต่างๆอาจจะไม่เกิดนะครับถ้าท่านผ่านเดือน มีนาเมษาได้นะครับก็จะมา เจออีกครั้งหนึ่งในเดือนพฤษภาซึ่งเดือนพฤษภานี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีดาว อังคารกับมฤตยูเนี่ยเข้ามาร่วมกันด้วยเพราะฉะนั้น เดือนพฤษภานี้ให้จับตามองให้ดีนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ที่พลิกผันผันแปรขึ้นมาได้ซึ่ง ทุกคน อาจจะคาดเดากันไว้แล้วกับสำนักโหรบางแห่งที่เขาทำนายกันไว้ในช่วง3เดือนนี้นะครับผมจึงบอกว่า มีนาเมษาฝากท่านผู้นำว่าถ้าท่านสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ท่านมีโอกาสครับ เพราะพฤษภานี้ยังไงก็ ผันผวนแน่นอนพลิกผันแน่นอนนะครับจับตามองเดือนพฤษภาไว้ให้ดีนะฮะ
ที่ผันผวนนี่คือ เรียกว่าพลิกไปเลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับก็อาจจะมีอย่างที่ หลายๆสำนักเขาคาดการณ์กันไว้ว่าจะมีการยุบสภาหรืออะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะครับผมให้จับตามองเดือนพฤษภาไว้ให้ดี นะฮะ
อาจารย์คะแล้วถ้าพ้นจากนี้อะค่ะถ้ารัฐบาลยังอยู่ในตำแหน่งอันนี้ในน่าเป็นห่วงอยู่ไหมคะ
ครับถ้าเกิดว่าอย่างคำถามที่คุณถามมาว่าถ้าพ้นในช่วงของครึ่งปีแรกไปแล้วรัฐบาลจะเป็นยังไงนะครับถ้าพ้นครึ่งปีแรกไปแล้วเนี่ยรัฐบาลจะมาเจอปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงประมาณเดือนตุลาคม นะครับช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็จะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีการก่อม็อบก่อวอร์ดอะไรต่างๆขึ้นมานะครับแต่ก็คงจะไม่รุนแรงเท่ากับปี 54 นะฮะแล้วก็ในช่วงตุลานี้เนี่ย อาจจะมีการปรับครม.ขึ้นมาได้ นะครับ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก